Station กับสนุกสนุกจะเป็นสนุกยังไงวะ
ทำไมเราถึงเลือกอะไรโง่ๆเหมือนในหนังวะ
มาแล้ว
ไม่ไหนบอกอีกด่านเดียวพอไง
สวัสดีครับผม รุดดี้ ยินดีได้รู้จักครับ
ไอ้เฮียหนุนนี่คือเราตุยกันหลายรอบนะไอ้เฮียหนุนเนี่ย
เฮ้ยทำไงวะ
มันเป็นห้องจุกมันเป็นห้องจุกมันเป็นห้องจุก
มันต้องทำอะไรเนี่ย
ไม่เปิดไว้ดิแล้วก็เปิดไว้ดิเราผ่านมาแล้ว
ลงไปข้างล่างเลยเหรอ
เฮ้ยใครอยู่ข้างบนนะเฮ้ยโหลลงมาข้างล่างดิ
เออลงมาเถอะไอ้สัตว์
เฮียมือชิบหาย
เหมือนเดิมเลยอ่ะ
ดูดีๆนะในห้องเผื่อมี
เฮ้ยคนหายอ๋อ
ไอประตูอ่ะมึงเปิดทิ้งไว้เลยเวลาจะจุกผีจะได้วิ่งเข้าไปปิดได้
มองมันโคตรแคบอ่ะ ถูกต้องถูกต้อง กูไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ เฮ้ยมึงอย่าวิ่งดิกูไม่มีไฟฉาย
มันทางเดิมหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยเราข้างล่างอีกเหรอ
ไม่กูอยากรู้ข้างล่างมันออกแบบมาทำไม
เออเราเพิ่งไปชั้นไหนแล้ววะเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ย
โอ้โหเย็ดแม่
พ่อมึงตายไปคนแล้ว
ทางขึ้นอยู่นี่ไปเลย โอ้ยโอ้โหเย็ดแม่ กู เฮ้ยใครไว้สัตว์มึงวนไปทางอื่นก็ได้จะพามาหากูทำเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูจะอ้วกว่ะกูแน่นหน้าอกจัด
เฮ้ยไปปีนเขาดีกว่า
มึงอย่ากลัวเฮียมันมีตัวเดียว
ไม่ไหวแล้วกูรู้สึก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แบบว่า
เหงื่อแตกแล้วว่ะ
หัวใจจะวาย
ไม่เมื่อกี้เราสำรวจชั้นล่างแล้วเดี๋ยวเราไม่ต้องลงไปแล้วข้างล่างอ่ะมันไม่มีอะไรมันเป็นทางดักควาย
ไอ้เหี้ยเราจะเป็นแบบแก๊งภารกิจที่แม่งเล่นแค่
หัวใจมัน
3-4 ด่านแล้วเลิกเหรอวะเหี้ยเราแม่งไม่สุด
หัวใจมันเต้นตุ่มๆต่อมๆอ่ะ
ยอดเลย
มึงต้องกระจายกันหาเลยด่านนี้มันมืดแต่ว่าจะตามมาก็ได้แต่เราจะไม่ลงชั้นล่างเราจะเล่นชั้นบน ผีมาหาห้องจุกอย่าพาใส่เพื่อนตายก็ตายไปแต่ไปต่อไม่ได้
เฮ้ยผี ผีเฮ้ย ผี
โอ้โหแล้วกูโดนจับ
เฮ้ย มันผีเข้าไปแล้วผีเข้าไปตรงประตู
ประตูแหละเอ้ย โอเคโอเคถือว่ากูทำภารกิจเสร็จมันโดนขัง ไม่กูกดปิดประตูเมื่อกี้แล้วมันจ้วงกูเว้ยกูนี่น่าจะสบายแต่กูไม่มั่นใจว่ามีผีตัวไหมนะ เหมือนกูตายแล้ว เหี้ยนี่
คิมิสึโนคนใต้มหาดี้ผนึก
เรียบร้อยผีหลุดไปแล้ว
ใช่หรอง่าย
มาร
ไม่ได้บอกมันไม่ต้องบอกมันไม่ต้องบอกมัน
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ยากเลยนะเว้ยด่านเมื่อกี้ ทางชนะอยู่ชั้นหนึ่ง โอ้วิ่งเข้าไปเป็นตึกเวอร์เทค
เมื่อกี้ผีอยู่กับกูในห้องและผีไม่เห็นกูกูดมตูดผีอยู่พอกูเปิดประตูกูตายเลย
เฮ้ย
เริ่มมาละอันนี้เราเริ่มมาละ
ไม่ไหนบอกอีกด่านเดียวพอไง
ไม่เมื่อกี้มันจบไวเกิน
โหพ่อมึงเหลือวิ่งเป็นขี้แน่ในด่านแบบเนี้ย
เฮ้ยโห เฮ้ยอันนี้ป่ะมีทางแอบแบบนี้ป่ะ โหมึงว่าจะเป็นอะไรวะรถไฟหรือหมาป่าหรือที่อะไรป่ะ กูว่าเป็นหมาป่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ประตูมันล็อกนะระวัง
มันล็อกทุกบาน
มันได้มึงหาประตูทีละห้องก็เปล่า
เฮ้ยนี่ไง
อันนี้ก็ห้อง
เฮ้ย
เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
ทำอะไรนี่ โห สมาธิล้นเหลือเกิน
ยังไงก็ต้องไปหาสักอย่างลงมาว่ะบื้อเกินไม่ไหว
อ่ะลองดิ กดสัก 2-3 ทีดิอาจจะกรึบเลยเปิดได้เลย
เฮ้ย
ไอ้เต้ยบอกจะได้แล้วแป๊บนึง
เมื่อกี้ได้ไปอันหนึ่ง
มึงได้ยังไงมึงได้ยังไง
แต่มันต้องผ่านสี่อันเนาะ เมื่อกี้มันล็อกให้กูผ่านอันหนึ่งแต่ว่าอันที่สองก็ติดอยู่ดีมึงไปหากุญแจเลยเดี๋ยวกูเดาเอง
ไม่เราก็ไปหา ไม่เดี๋ยวกูเดาเองมึงไปหากุญแจเลย
ไม่เราแก้ได้เลยเหรอ
คือมึงจะไม่ไขปริศนาอะไรกันเลยเหรอวะคือมึงจะมานั่งสุ่มไอ้ที่นี่กัน
ไอ้นี่ไงกูกำลังดู ไม่ได้ซูมกูกำลังดูตัวเลขอะไรพวกนั้นอยู่จับ puzzle อยู่แป๊บนึง4 3 7 9 4 9 3 9 9เฮียอย่าง
ดีเลยด่านนี้
มันทำได้ทีละคนเหรอวะ
พี่ทามหลบดิพี่ทามอย่าแอคพี่
เอ้ยกูเพิ่งมาทำเนี่ยเฮ้ยกูขอนั่งดูแป๊บนึง
อันนี้มันห้อง1 0เปิดไม่ได้สักห้องหนึ่ง
5218839999979437 410มีความสัมพันธ์กัน มันมีห้องที่มีรหัสเป็น4แถวก็คือ3999ไอในนั้นนะมีให้ใส่ทั้งหมด4แถวแต่ว่ามันไม่มีถึง9มันมีแค่8
แล้วมันจะผ่านยังไงวะเนี่ย สรุปใส่เลขได้ปะ
เราต้องไปทำอะไรที่ห้องอื่นก่อนเปล่าหรือว่าไงวะ
มันไม่มีอะไรแล้วนี่คือเกมแม่งไอ้แค่แม่งให้ตู้มาตู้เดียวกับ4คนแล้วก็ติดแงกกูงง ที่เหลือทำยังไงนั่งเหรอน้อยมานี่
เฮ้ยได้แล้ว
น้อยมานี่
ทำไงอะ
เอาไอ้สัตว์แล้วมึงบอกจะขวางให้
ทำไงอะ
ถามมันดีเนี่ยมันไขเนี่ย
พี่ทำไงเนี่ย
มันแค่เลื่อนด้านซ้ายให้ตรงกับขวาสุดพรี่
มาเถอะมึงมาเถอะ ลืมมันไปลืมมันไปรีบมารีบมา
ทำยังไงได้
เขาบอกว่ามันแค่เลื่อนด้านซ้ายตรงกับขวาสุด
โอ้โหเว้ย
ใช่ไหม
เครียดเลยแดกน้ำ โอ้โหแค่ด่านแค่นี้มึงยังทำกันไม่ได้
มึงเลื่อนด้านซ้ายตรงขวาสุดแค่นั้นเหรอ
แค่นั้นเลย
ไม่รู้ไอ้เต้ย
เว้ย
แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยสมองจะระเบิด
เอาไงอะมันกดอะไรต่อ
แล้วแม่งมีเลขแล้วมันมีเลขประตูทำไมวะมีเบอร์ผู้พัฒนา
มันให้ใส่ password แล้วมันให้ใส่ password แล้ว
เอ้ยนี่อะไรอะใส่อะไรอะ
เฮ้ยมันได้ใส่ทุกห้องเลยเหรอ
เอ้ยนี่มีกระดาษอยู่บนโต๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดูที่กระดาษบนโต๊ะดิ เนี่ยกระดาษบนโต๊ะมีอยู่เนี่ยฮัลโหล มันได้ยินคุณ หรือคือรหัสหรือมันบอกอะไรวะ
ไม่รหัสอะไรนะ is hurt you เหรอ
มันต้องกดพร้อมกันบอกว่าเปิดเกตอะหรือว่าไง
it แค่ว่ามันนะ
เออมันต้องกดประตูพร้อมกันไหมเนี่ย
วะ
ไม่รหัสอะไร is hurt you เหรอ
It hurt you ไง
ฮัลโหล
แล้วยังไงต่อกดในอ่ะกูมีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
กด gate.exe อ่ะ
กูกดแล้ว run execute ไหนได้ไหมนี่
เปิดแล้วประตูเกต
เอายังไง
กด double click แล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
run ยังไงกด run ยังไง หรือมันเปิดแล้ววะเราแค่ต้องเดินออกไปดูหรือไง
ไอ้เต้ย
หรือเราไม่เหมาะวะ
กูรันไปไม่รู้กี่รอบไปเนี่ย
เอากูอีกแล้วเหรอ เออ ทำไงดีเพื่อนไหนมึงลองใช้สมองดิ
กูไม่รู้
เหี้ยเกมยากไปบอกว่าไอ้สัตว์
ยังปวดหัวจัด
เฮ้ยเฉลยทีเฮียไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ นี่ไงประตูไปแล้ว เราผ่านแล้ว เราผ่านแล้วไงนี่อะไรมันบอกว่าอะไรอ่ะ มันบอกให้เราอยู่ในแสงมันบอกให้เราอยู่ในแสง
เฮ้ย เฮ้ย แผงไหน
Stay in the light นั่นน่ะไฟเปิดแล้วไฟเปิดแล้ว
ตรงไหน
ไฟปิดไฟกระพริบ
เฮ้ยแล้วมันมี
เอาละ
โอ้โห
เราต้องอยู่ในแสง
ถ้า
แม่
ไปอยู่ในแสงไปอยู่ในแสง
มาแล้วมันมาแล้วข้างหลัง
เย็ดแม่เฮียเนี่ยไอ้สัตว์
ป่วยเอ้ย
วิ่งไม่ได้กูวิ่งแล้วไม่ได้เมื่อกี้ ตาย
ป่วยเอ้ยมันยากยังไงวะ
กินแซ่บแซ่บ
แบบนี้ใครคนวิ่งคนสุดท้าย่เมื่อกี้
แซ่บแซ บ
ผมไงแต่ผมหาทางไม่เจอ
เตรียมดิเตรียมดิเปิดไฟ ไป
พี่วิ่งไปคันแรกเราวิ่งไปคันแรก
อ๋อไม่ใช่คือมัน แล้วมึงเห็นทางไปชั้นสองไหม
มันต้องพักก่อนนี่มันต้องมีจุดพักตลอดอะ ฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ
อ๋อไม่ใช่มันมีประตู
เฮ้ยอันนี้ขึ้นได้วะ
ไฟฉายอยู่ไหน
ประตูมีอะไรไหมเช็ค ไม่มีไม่มีไฟ ไม่มีวะไม่มีอะไรเลย แล้วต้องไปฝั่งไหนอะไปฝั่งนู้นเหรออันนั้นคือทางขึ้นหรือเปล่า
ไปตามมาวิ่งมาวิ่ง
รอเดี๋ยวเราไปด้านขวา ไอ้ดีแล้วดิไฟจะดับ
เปิดประตูหา
ไม่มีอะไรเลย
กูมีน้ำมึงมีน้ำไหม
ไม่มีน้ำแต่ยังไม่ถึงกับ
ไอ้ที่นั้นตาย
ไปโดนแดกวะนะฮัลโหล
ไอ้ทาม
โหล
อยู่
ใครโดนแดกไว้ฮัลโหล
ฝั่งซ้าย
ต้องมีหาของก่อน ใครมีไฟฉายบ้าง
ทาม
เจอของเจอของ
ไอ้เจ้าแม่งมาเฝ้าเลยสัตว์ไอ้ตามมาเต็มวิ่ง
นี่ได้น้ำอยู่โอ้โห
จ่อออกหน่อยจ่อออกหน่อย
ดูอยู่หน้าเลย ไอโย
อันนี้คือทางเปล่าวะ
น่าใช่หรือมั้ง
แต่มันมืดมากเลยนะ
เฮ้ยมัน
อ้าว
โอ้โหไม่ได้ยากเลย
เฮ้ย มันบอกว่าให้ไป station หรือจะไปทางสนุก เออ
station กับสนุกสนุกจะเป็นสนุกยังไงวะ
ทำไมเราถึงเลือกอะไรโง่ๆเหมือนในหนังวะ
เออ ในหนังมันเรื่องสนุกเหรอ
ฮัลโหล
มาดิ
เฮ้ย
ด่านนี้จบ อันนี้จบพอก่อนไหม
ได้
พอก่อนเถอะไม่ไหวแล้วหัวใจจะวาย
มีเกมอื่นอีกไหม
โอเค เฮ้ยเราซื้อเกมมาเล่นไม่จบเลยนะเว้ย
หาเกมอื่นรอเลย
จะจบแล้วเนี่ย
มึงยืนใกล้ๆกันดิ
คือเราต้องเป็นแบบพิชิตชัยดิ เราจะไม่กัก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 กังกังอ่ะใช่ปะเราไปสุดอ่ะ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไร เสียงอะไร
หัวใจมันจะวายดิ
เฮ้ย มองพื้นดิอย่าไปมองจอ
เสียงอะไรวะ
สนุกไงฟัน
พื้นอะไรไม่รู้ที่พื้น
เฮ้ยมึงเห็นไหม
เฮ้ยข้างหน้ามันมืดอ่ะเห็นปะ
เฮ้ยมันยิ้มมันยิ้ม
แสง
ไม่น่าใช่นะ
หมอเนี่ยเป็นคนงี่เง่าที่สุดนะ แต่ว่า วิ่งเร็วชะมัดเลย
กูว่าเฮียรถไฟปล่อยมันเดิน วิ่งหลับตาวิ่งว่ะ นี่รู้มันจริง <laughs> นั่นแหละจัด เอาว่ะ แปลกๆเฮ้ยโยแบก เฮ้ยโยแบก
ไอ้ซาใครบอกว่าอยู่ตรงไฟ
เอ้ย
หมูแม่งหั่นผักแตกเลยเลือดสาดกระเด็นกระเจนกระจาย